สวัสดีครับ ผม Man motor shop นะครับ วันนี้มีรถมาแบ่งหนึ่งคันแล้วนะครับ แล้วก็อะไหล่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูรถก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็นโซนิคเครื่อง ซี บี อาร์ นะครับ สีเหลืองล้อทองนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับครับ ล้อเป็นโยโกนะครับ หน้าหลังหม้อน้ำ ซี บี อาร์ นะครับ ท่อหนึ่งนะครับ หนึ่งสวยๆเลย โช้คหน้าเป็นแกนทองนะครับ โช้คโช้คเป็นโช้คกลึงนะครับ ถังวิเนียมนะครับ แล้วก็อาร์มเป็นอาร์มวิเนียมนะครับ อะไรนะครับ ผมมีคาบูหนึ่งลูกนะครับ เป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นคาบูใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ใหม่ๆเลย แล้วก็พวก พวกพักเท้าแล้วก็เกียร์นะครับ สายหม้อน้ำสแตนเลสนะครับ เป็นของโซนิกนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ รถคันนี้โซนิกเครื่อง ซี บี อาร์ คันนี้มีเล่มเครื่องแล้วก็หน้าเล่มโครงนะครับ ใครสนใจก็ทักลิงก์เฟซหน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ